สวัสดีนะครับ เช้าวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัดโคกระบือหนองแกชมพูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับโอ้ใหญ่ๆแต่ขายรายไปไหนนะครับ สามสิบสามโอ้ใหญ่ยาว ร้อยห้าสิบบวกนะครับไซส์ใหญ่สุดนะครับสามสิบสามมือนี้นะครับใหญ่คักใหญ่เนี่ยมือนี้ โอ้ สามสาม เออนี่มันลอยจะสะดือบวม ดือบวมบ่ เหมือนลองลอย โอ้ มีพอพันหล่อๆเลยแดงๆ เหลี่ยมเหลี่ยมมันคือบ่แม่นนะครับบ่ได้บวม เป็นเล่งกันอยู่เนี่ยครับ พอพันจะบาทนะครับพอพัน
สามหมื่นสามครับ
สามสิบสามอย่างอย่างนะครับ ประมาณร้อยยี่สิบบวกนะครับ ร้อยยี่สิบบวกนะครับสามสิบสามนะพอพัน ลูก
ร้อยร้อยยี่สิบร้อยสามสิบครับ
ลูกสายใดนะครับ
อ่าว่าเป็นจะเบียนครับสายมันเลย
ขวัญจับดีอยู่นะครับหนังดีหนาอยู่
เจ็ดเดือนครับหกเดือน
อายุเจ็ดเดือนนะครับ แข้งขาดีสวยอยู่นะครับ สามสิบสาม ไข่ไงไข่สองหน่วยนะไข่ลอย โอ้ ไข่ลอยอยู่นะครับ นะฉีดใหญ่หนังหนาอยู่นะครับพ่อพันธุ์อนาคตพ่อพันธุ์นะครับ รออยู่ดี
ห้องห้องแล้วบอกห้องแห้งสามสามครับ ต่อรถเบิดมือ อย่างนี้กันห้องตัวห้ามนี้กัน
ได้ไหมเจ้าตัวครับวันนี้
นี่ครับแม่นเบิดแล้วครับไอ้สูงสูงอยู่รักไม่ครับ
นั่นนะได้ขายเนี่ยจอยๆจักบาทครับจอย
ได้ครับวันนั้นผมวันนั้นคืนเลยครับนะครับ
ๆนั่นนะ น้ำออก
น้ำวองท่านครับแยกลูกหมูเศร้านี่ครับ
เออ
ครับ
แม่นจักบาทครับแม่น
แม่นห้องไว้เก้าสิบแปดร้อยครับ
อ่าบ่ถึงหมื่น
บ่ถึงหมื่น
เก้าพันแปดงัวจอยนะเอา สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
สี่ศูนย์แปด
สี่ศูนย์แปด
สองห้าหกเจ็ดครับ
สองห้าหกเจ็ดนะพอพันล้อหล่อสามสิบสาม
มีเวลาแม่โค้งสองตัวห้อนรุ่นนะครับ
ฉีด ฉีด ฉีดใหญ่ใหญ่หนังหนาหนาหนังหนาย่นนะคุณนะ ฉีดใหญ่หนังหนานะกล้ามเนื้อสุด
แม่ลูกครับ
แม่ลูกเจ้าบาทครับแม่ลูก
แม่ลูกตัวนี้ห้องไว้เศร้าเจ็ดครับผม
อันนี้เศร้าเจ็ดแม่ลูกเศร้าเจ็ด ร้อยสี่สิบห้าบวกครับแม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ นะครับ นั่นรอดมือ
หวยส่งคนครับ
นะครับ มันว่ามันส่งเหมือนแล้ว <laughs> อ่ะนะครับ นมซีนะครับนี่นะครับ อันนี้สองตัวเนี่ย หลอดมือนะครับเก้าพันเจ็ดร้อย งวดจอยงวดผอม วัวผอมนะครับแม่แยกลูกท้องว่างวัวผอมวัวโค้งนะครับนี่ ตัวหนึ่งสูงร้อยสี่สิบตัวหนึ่งสูงร้อยสี่สิบห้านะครับครับ แม่ขาวนะครับแม่ขาวเครื่องเหลืองนะครับเก้าพันเจ็ด เก้าพันเจ็ดลูกประมาณสี่ห้าตัวประมาณสี่นะครับสี่ห้าตัวนะครับบ่เกินนี้นะครับ นั่นยังสดๆอยู่นะครับโอ้น้ำ หยอกกันนะ เก้าพันเจ็ดร้อยนะ กำลังขึ้นนะครับนมเมือกออกก็ดีนะครับ ครับ แม่น่ะสดๆอยู่นะครับแต่ว่าโครงสร้างน้อยนะครับ นะเขาอันนี้โครงสร้างใหญ่นะครับแต่ว่ามีอายุเล็กน้อยนะครับ ได้คนละแบบนะครับ ไปไปย่างเบิ่งข้างในเบิ่งนะครับ อ๋อคือคือคือเอาเงินให้กันว่าเอา เอาเงินให้คือว่าเอาจังซั่น <laughs> ไปนะครับเดี๋ยวไอ้มินพายางรอครับเบิ่งข้างในมันนะวันนี้ รถติดอยู่ข้างนอกครับ เข้ามาพันได้นะครับแต่ว่าข้างในงัวยังโล่งอยู่นะครับ สองสาวนั่นก็เรียนน้ำหมัน สองสาวหน้าตาคุ้นๆอยู่นะ เออมันตื่น มันตื่น โอ้ได้ขายอยู่เรื่องร้อยเนื้อมันนี่ก็ได้ขายหลายอยู่เลย ร้อยเนื้อก็ได้ขายหลายอยู่นะครับ วันนั้น ร้อยเนื้อได้ขายหลายอยู่นะครับ มีงัวใหญ่อยู่เด้อ งัวสาว ทำไมจะตัวนะครับ เหลือตัวเดียว สาวน้อยจักบาทนึง
หมื่นสิบเจ็ดร้อย
หมื่นหนึ่งพัน เจ็ดร้อย หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยมันเอาสาวน้อยนะครับ สูงร้อยสามสิบนะครับหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยนะครับ ตัวดีเลยนะครับ ข้าวเบาๆนะครับโอ้ โอ้มันนี่มันหมันเนาะ โอ้มันหมันแล้วนะครับ ได้ไปแล้วนะครับ โอ้โอ้ หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเดี๋ยววนเบิ่งเครื่องกันนะครับ เมื่อนี้ นะครับอ่ะเครื่องดำๆนะครับ หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสาวน้อยสูงร้อยสามสิบห้ามันละมื่อนี้นะ ตัวดีอยู่นะครับเบอร์เรื่องนี้นะครับ นะครับ เครื่องดำๆนะครับ ทรงนี้ก็สีสวยนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
หกสี่เก้า
หกสี่เก้า ห้าแปดสี่สามสนใจโทรมาสอบถามเยอะนะครับ มือหน่อยๆนะครับ สาวน้อยสวยๆร้อยเลี้ยงนะครับสาวน้อยร้อยเลี้ยงนะครับหมื่นนิดๆนะครับมือนี้นะครับ เท่าไหร่เนี่ย หมื่นเจ็ดบ่แม่ลูก แม่ลูกลูกแม่ สิบเจ็ด ครับ หมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดโอ้มื้อนี้มื้อนี้โคมแม่ลูกคืออ่อนนะ มีอายุยังน้อยนะครับ แม่ก็โค้งๆครับ แม่โค้งๆมีอายุ แม่โค้งๆมีอายุนะครับ เสียงไปอยู่นะครับไปถามมันกันนะ มื้อนี้ ครับโอ้มื้อนี้ รถอยากติดอยู่นะครับ สองสาวสอง โอ้คือหยอกกันดีนะ งัวงามแดงๆจักบาทนะครับ ตัวละสี่สิบห้านะครับ สี่หมื่นห้าตัวละสี่หมื่นห้านะครับ ตัวละสี่หมื่นห้าเป็นว่านะครับ สูงประมาณร้อยสี่สิบบวกนะครับร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบห้านะครับนะครับโล้นหัวโล้นคุดเขาแดงดีนะครับตัวหนึ่งตัว ตัวนั้นตัวเด่นหนาตัวนี้ได้สีแดงเข้มนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดห้าห้า
เจ็ดห้าห้า
เก้าสามหกหนึ่ง
เก้าสามหกหนึ่งนะครับสนใจก็มาสอบถาม วัวงามสุวรรณภูมินะ โอ้นะครับมือนี้นะครับ อ่ะ เครื่องดำๆสี่สิบห้าสี่สิบห้า วัวงามสี่สิบห้าคือเก่าครับ วัวงาม สี่หมื่นห้าสันวาครับ สี่หมื่นห้าครับงัวงามนะครับ แม่ลูกสิบสิบเจ็ดหน่วย <laughs>
ได้เข้ากัน ได้เข้ากันนั่นบ่
แม่ลูกอืมโอ้โหนะ งัวใหญ่งัวใหญ่ <laughs> โอ้ยใหญ่ๆได้ขายรับได้นะครับเนี่ย นะครับ เศร้าหานะครับ ครับบางอยู่สูงอยู่ครับสูงประมาณร้อยห้าสิบนะครับ นะครับ เศร้าห้าเศร้าห้าสั่นนะครับ ราคากับ ตัวใส่ใหญ่สูงขนาดนั้นโอ้ได้ขาย ต่อหลายคนอยู่นะ สิบเจ็ดเดือนแม่นั่นนะครับเพิ่นต่ออยู่นะครับหลายคนอยู่นะครับ แม่ลูกลูกหัวโล้นบัดนี้แม่ใหญ่ แม่ลูก แม่ลูก แม่ลูกลูกแม่ครับแม่ จักบาทนะครับ
สามหมื่นเจ็ด
สามสิบเจ็ด แม่ลูกลูกตัวเมียสามสิบเจ็ดนะ ร้อยห้าสิบบวกนะครับร้อยห้าสิบห้านะครับ แม่ลูกลูกตัวเมียครับลูกพุดเขานะครับแม่หัวแม่เขายาวนะครับ โอ้นุ่มสีอยู่ครับ อืมอืม อืมอืม <laughs> เออ ว่าจอยไหม เขาฟอร์คอนครับเอานะ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สี่หกสี่
สี่หกสี่
สองหกหนึ่งสอง
สองหกหนึ่งสองสนใจก็มาสอบถามเด้อ แม่แดงใหญ่ๆนะใหญ่ครับ ใหญ่สูงนะครับ โอ้กำลังขึ้นครับเนี่ย กำลังขึ้น
ได้ลูกแม่ครับลูกตัวแม่
ขึ้นครับลูก ลูกคน ครับลูก
รอดตลาดละเอียดรอดข้อที่หลังบ้านรอดข้อโคตรบ่ได้รอดข้อโคตรที่หลังบ้าน
ครับ มื่อนี้ ครับ แบบหนาแน่น ครับมื่อนี้นะครับ
เอายังเอาใจเย็น เออ
งัวลง
เดียวเดียว